สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอย พิเศษนะครับ ฮานอยพิเศษของวันที่ 1 มกราคม 2565 นะครับ สำหรับฮานอยก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะครับ ฮานอยพิเศษออกทุกๆวันนะครับเวลา 5 โมงเย็นนะถึง 5 โมงครึ่งทุกวันทุกวันเลยนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมเพื่อความบันเทิงครับ เดี๋ยวนะครับ สักครู่นะครับเสียงอะไรดัง แป๊บหนึ่ง แล้วก็มาชมกันเลยเนาะจะได้ไม่เสียเวลานะครับ ชมกันเลยชมกันเลยชมไปด้วยพูดไปด้วย ครับตามนี้นะครับ เด่นนะครับ1 มกราคม 2566 แล้วนะครับปีใหม่แล้วนะ66แล้วฮานอยพิเศษ เด่น678นะครับ678นะเอา6กับ7ไปวิ่งไปลูดก็ได้ครับ ลูดบนลูดล่างวิ่งบนวิ่งล่างครับ ส่วน6อะไร60 62 64 61 63 70 72 74 71 73ไปกลับด้วยนะไปกลับด้วยนะครับ ฮานอยพิเศษนะครับ60 06 62 26 64 46 61 16 63 36ง่วงนอนทุกทีเลยเวลานี้ จดไปนะครับไม่ต้องมาจดคำว่าง่วงนอนนะจดเฉพาะตัวเลขนะครับ ประมาณนี้ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆเฮงๆนะไม่เจ็บไม่จนมั่นคงมั่งคั่งนะครับปีใหม่นะ มีเงินใช้ไม่ขาดมือ มีเงินใช้เยอะแยะนะครับ ประมาณนี้ขอขอบพระคุณ มากๆนะครับ ตามนี้แหละไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ไม่ชอบก็ผ่านนะ ชอบก็จัดไปไม่ชอบก็ผ่านประมาณนี้นะครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่าน มี กินมากมายมีอยู่มากมายร่ำร่ำรวยรวยเฮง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 นะครับ วันนี้ก็มีเท่านี้นะครับสวัสดีครับ